ทุกคนวันนี้เราจะพามากินสเต็กชื่อดังในห้างแห่งหนึ่งนะทุกคน
เราจะให้ทายกันนะว่าเรามากินที่ไหน นี่คือเมนูแรกที่เราได้มาโอ้โหจานใหญ่เท่าฝ่ามือเลยโอ้โหสุดยอด
อันนี้คือยกมาทั้งทะเลกันเลยนะทุกคนแล้วนี่ก็คือ
อาหารทั้งหมดที่เราสั่งมาสองอย่างนะทุกคนเฮ้ออารมณ์อยากอินเสิร์ตแบบสวยๆแต่ได้มาแบบนี้นะทุกคน
คน ชามแรกเรามาชิมกันเลยกับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกัดไปคำแรกคืออือหือ
ทานได้คำเดียวคืออร่อยเฮียเฮีย
คือมัน
แซ่บและละมุนตุ้นมากๆเลยทุกคน เอ๊ะมาจานที่สองกันทุกคนกับสเต็กเราสั่งมาแบบสองอย่างเลยทุกคนทั้งหมูทั้งไก่เริ่มจากที่ไก่
เรากัดไปคำแรกก็คือ
เฮ้ยก็อ่าอ่าเออเออยังไงขอลองชิมหมูก่อนละกันทุกคนลองชิมกันไปคำแรกก็คือ
มัน เดี๋ยว
เออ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 
มันยังไม่โดนใจสำหรับเราอะนะทุกคน และนี่คือกุ้งในสปาเกตตี้นะบอกเลยว่าเด้งสู้ฟันสุดๆเด้งบึ้งดึงดึงดึงและนี่เรามากินที่
และ
อี เอส เอ็ม อาร์